นะคะ พามาเล่นนะคะ ที่บิ๊กซีเป็นของเล่นเล็กๆ สถานที่เล็กๆแล้วลิงกำลังตกปลาอยู่ค่ะ ไหนดูซิ โอ้โห สาวใหญ่เลย สาวใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห
ตัวที่สาม
โอ้โห โอ้โห
ไม่ง่ายอย่างนี้
เร็ว
พุ่งพุ่งอีกทีนิดนึง
โอ้โห ไหนไหวไหมไหวไหม นี่นี่นี่ดู สาวใหญ่เลย เร็ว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 ได้แล้วดึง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 เย้
เย Yes I do Yes I do หนูทำได้ฟังมือฟังมือ
ไหนดูอีกสิ ไหน
เล็งหน่อยเล็งหน่อยกด ตัวใหญ่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เย
เย้
้ หนูเร็วมากเลย
โอ้โห
กด
สนุกสนานใหญ่เลยเห็นไหม
มาน้ำมาน้ำ
ไหนดูอีกสิดูอีกสิ
ปลาการ์ตูน
โอ้โห
โอ้โห11 แต้ม
ใครเคยเล่นเกมนี้บ้าง ไหนลลินโอ้โหลลินได้หลายตัวแล้วโอ้โหเย้เก่งจังเลย ดูสิโอ้โหปวดแขนแน่เลยคืนนี้นอนปวดแขนแน่เลยได้แล้วได้แล้ว โอ้โห ได้หลายตัวมากเลย โอ้โหเอาอีกไหมอีกไหมอีกไหม เร็ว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 
โอ้โหตัวใหญ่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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เย้ เอ้ยเหนื่อยแทนไหมมีอีกไหมอึดอึดได้ไหมได้ไหม โอ้โห ปลาตัวเล็ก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  เย้ อ่ะ เหนื่อยยังเอาเร็ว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 
เดี๋ยวหมดเวลาแล้ว
โอ้โหได้ไปหลายตัวเลย โอ้โหดูโยกใหญ่เลยค่ะ โยกใหญ่เลย
เวลาครับได้เท่าไหร่ครับ
หมดเวลาแล้วเหรอ
3 อะไรครับ ได้35 คะแนนครับเย
หมดเวลายัง เย้้ อ่ะไปไหนต่อ ไปไหนต่อ กลับมาจากโรงเรียน
ขับรถไหม
ไม่อยากให้อยู่บ้านเล่นมือถือนะคะ ก็พามาทำกิจกรรม อ่ะอันไหนต่อ
เล่นยังไง
อันนี้เหรอ อ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ อ๋อต้องยิง ทำไงอ่ะ
ดันเหรอหรือไง เดี๋ยวพ่อลองดิเดี๋ยวพ่อลองก่อนดิ
อ่ะเล่นไม่เป็นกันนะคะ
อ๋อดึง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 แล้วดึงดึงแล้วปล่อย
ดึงปล่อยเหรอ
ดึง
อ่ะจะได้ไหมเนี่ยเย่
โอ้โหแรงไม่พอเลย
โอ้โหยากไป
เดี๋ยวพ่อดึงเนี่ย
ยากไป โอ้ต้องให้ผู้ใหญ่เล่นละ
ดึงแล้วปล่อยเลยดึงแล้วปล่อยเลยดึงแล้วปล่อย
ดึงดึงแล้วก็ปล่อยเลยดึง
ดึงไม่ต้องดันนะดึงแล้วปล่อยเลยดึงเอามือออกมา
ดึงยาวๆหน่อย
ดึงดึงดึงแล้วมือปล่อยเออดึงแล้วมือปล่อย
เอ องั้นแหละไหม
ดึง
ปล่อย
ดึงแล้วปล่อยเลยไม่ต้องดันเลย
ดึงยาวๆหน่อย
ปล่อยเอออย่างเงี้ยแหละ
เอองั้นแหละ
ปล่อยเลยดึงแล้วปล่อยเลย
ดึงแล้วไปเอ
เออลงมาลงมา
อหูลงไปหลายลูกละ ดึงแล้วไป
ปล่อยเออ
เออเอาอีกเออ
เออ
เออ
เออโอ้ลงด้วยสองแต้มนะครับเฮ้ย
เก่งเก่งโอ้โห อีกอีกอีกโอ้โห
เอา สามแต้มแล้วครับ ดูด้วยครับ
เมื่อยแขนกันแน่วันนี้ ตกปลามาแล้วมานั่งโยกอีก
เอามาหนึ่งขาไปเออ ยังเอาให้
อ่ะอ่ะ เออหือ
ใจเย็น
เจ็บแล้วค่ะใจเย็นลูก
ใจเย็น
เออ
ไหนพอลงมาไงพอลงมาอ้อดี
โอ้โห พ่ออยากเล่นบ้าง
ไม่ลงขอที่
เนี่ยค่ะมันต้องยิงให้ลงนะคะ โอ้โหแล้วลิน
โหดโหด เล็งนิดนึง
<laughs> โอ้
เอ อ
โอ้ว้า ไหวไหมนั่นอ่ะ
เอามาข้างนี้ได้ไหมข้างนี้ได้ไหมมีแรงไหมข้างนี้ข้างนี้มั้ง
ดูท่าโอ้โหดูท่า
โอ้ลงลงลง
โอ้โห โอ้โหไม่อยากดูสกอร์เลย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
นะ โอ้โหจริงจังอ่ะจริงจังอ่ะ
โอ้โห10ลูก
จริงจังอ่ะ
เกือบหมดแล้วนะเนี่ยเกือบหมดแล้วเนี่ย
เก่งอ่ะ
โอ้โห้
โอ ยแรงดี
ยัง โอ้โหเกือบหมดเลย
<laughs>
สุดยอด เหลือ4 ลูก
อุ้ยจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
หมดแล้วโอ้โห
โอ้โหโอ้โหจริงจังมากอ่ะ
พอแล้วหมดเวลาแล้วลูก
หมดเวลาเย้ อ้าวอันนี้อีก
พอพิเศษนะ
เศษตังเหรอ